สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ตาเอาบรรยากาศเลี้ยงงัวมาฝากเด้อจ้า ฤดูฝนเลี้ยงงัวแบบใดเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากพื้นที่ที่เฮาเคยเลี้ยงทุ่งนา ทุ่งไฮ่ทุ่งนา เฮาก็ปลูกข้าวเบิดแล้วเนาะจ้าพี่น้อง เหลือไฮ่หนึ่งบ่มีน้ำ พ่อบ่ทันได้ไถปลูกข้าวเด้อจ้าพี่น้อง พ่อก็เลยเอาลวดมาแล่นรัด ปล่อยให้งัวได้กินหญ้าเด้อจ้าพี่น้อง หญ้าสีเขียวงามบ่คะ เป็นตาสะออนเนาะจ้า หญ้าตัดบ่กินเลยจ้า มื้อนี้นะจ้า มีแต่กินหญ้าอยู่ไฮ่นาเด้อจ้า หญ้าหลายคักจ้า วิถีชีวิตคนเลี้ยงงัวเนาะจ้า ย้านแต่งัวบ่อิ่มหญ้า หาแต่หญ้าให้งัวกินเนาะค่ะพี่น้อง งัวของตาเป็นงัวลูกผสมเด้อจ้า พัฒนามาจากงัวบ้านๆ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ก่อนเฮาก็บ่ได้มีหม่องเลี้ยงแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็ไปเลี้ยงตามป่าตามเขาได้เนาะค่ะพี่น้อง ซุมื้อนี้มีอ้อยมีมันแล้วจ้า ตาเลิกงานแล้วตาก็เลยออกไปหาพ่อเนาะค่ะพี่น้อง มาตัดหญ้าซอย แต่ว่างัวบ่กินเด้อจ้าหญ้า พ่อก็เลยแบกไปไว้ให้อีกหม่องป่ายางเด้อค่ะพี่น้อง ไว้ให้กินมื้ออื่นเช้าจ้า ความสุขบางอย่างก็บ่ต้องหรูหราก็ได้เนาะค่ะ ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดา บ้านๆ มีอยู่มีกิน หากินตามฤดูกาลเนาะจ้าพี่น้อง ใช้ชีวิตแบบพอเพียง อยู่แบบบ้านๆ เนาะค่ะพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปตามประสานี่ล่ะค่ะ บรรยากาศเก่าๆ วิถีชีวิตเก่าๆ ของคนสมัยก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เลี้ยงงัวหวังว่าสักวันหนึ่งวัวสิเป็นราคาคือเก่าเนาะจ้าพี่น้อง เลี้ยงด้วยใจฮัก เลี้ยงด้วยความห่วง ความฮัก ความชอบ เฮาก็เลี้ยงได้เนาะค่ะพี่น้อง บ่ต้องท้อค่ะ สู้ต่อไปเด้อจ้า บ่ว่างัวสิถูกสิแพง เพราะเฮาได้เลือกอาชีพนี้แล้วจ้าพี่น้อง ฤดูฝนปีนี้ตาก็บ่ได้ลำบากเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าปลูกหญ้าไว้หลายจ้าพี่น้อง ไฮ่นี่เป็นไฮ่ที่บ่ทันได้เฮ็ดนาเด้อจ้า หญ้าก็เลยเกิดหลาย พ่อก็เลยเอาลวดมาแล่น แต่บ่ได้ปล่อยไฟเด้อจ้า นี่ล่ะค่ะ หน้าฝนเลี้ยงงัวแบบนี้ล่ะจ้า เฮาออกแบบเองได้เนาะค่ะพี่น้อง ถึงบ่ต้องหรูหรา แต่ว่าธรรมดา แต่ว่าเฮามีเวลาว่างหลายเนาะค่ะ เฮาก็เอาลวดแล่นแล้วก็มาปล่อย แล้วเฮาก็ไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นได้เนาะจ้า ทุกอย่างทุกมื้อนี้ทุกอย่างทันสมัยเนาะค่ะพี่น้อง อยู่ที่ว่าเฮาจะปรับเปลี่ยนตามวิถีชีวิตตามยุคตามสมัยเนาะค่ะพี่น้อง แต่ก่อนก็มีแต่ผสมโต เดี๋ยวนี้มีการผสมเทียมเนาะค่ะ งัวเฮาก็มีพัฒนาสายพันธุ์มาหลายค่ะพี่น้อง เกิดการพัฒนาขึ้นมาอย่างรวดเร็วเนาะจ้า จากวัวบ้านๆ กลายมาเป็นวัวลูกผสมเนาะค่ะ มีแต่โตงามๆ เนาะค่ะ มักพ่อใดโตแบบใดเฮาก็เลือกได้เนาะจ้า ทุกมื้อนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีขึ้นเนาะพี่น้อง รอแต่งัวเป็นราคาเนาะจ้า เฮ็ดในสิ่งที่ฮัก ฮักในสิ่งที่เฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง มีความสุขกับปัจจุบัน กินอิ่มนอนหลับ เฮ็ดอันใดมีความสุขเฮาก็เฮ็ดเนาะค่ะ ชีวิตคนเฮามันบ่ฮู้สิมีพรุ่งนี้อีกจักมื้อเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตเด้อจ้า ขอให้ระมัดระวัง ขอให้สมดังปรารถนา มีความสุขทุกวันทุกวันนะคะ